ค่ะ อยากบอก เพื่อนๆหรือว่า พี่ๆน้องๆ ทุกๆคนนะคะ ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะคะ มันไม่มีวันที่จะอยู่กับเราได้นาน พอมันเข้ามาแล้ว แล้วมันก็ผ่านไป เราสามารถที่จะ ที่จะแก้ปัญหา แล้ว ทำอะไรก็ได้ให้ตัวเอง มีความสุขในแต่ละวัน ทำให้ครอบครัวเรา ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตในแต่ละวัน หรือว่าการทำมาหากิน ของเราให้มันดีขึ้นเยอะๆนะคะ
อ่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย อ่า สามีต้องออกจากงานมาเพื่อที่จะมาดูแลใช่ไหมครับ
ใช่ ก็อยากดูแล เพราะว่าตอน นั้นยังทำอะไรไม่ได้ ยังช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจ ออกมาดูแลให้เต็มที่ เพราะว่าเราไปทำงาน ไปก็ตื่นต้องตื่นแต่เช้าทำอาหาร ต้องให้อาหารเหลว อาหารใส่ท่อยางต้องตื่นตั้งแต่ตีสามเพื่อมาเตรียมอาหารกับข้าว เตรียม อะไรไว้ให้กิน เราไปทำงานเราก็เหนื่อย ในอยู่บ้านอยู่แล้ว เมื่อเราไปทำงานกว่าจะไปถึงที่ทำงานก็ไปสายอย่างนี้ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องงานด้วย ก็เลยตัดสินใจ ออกมาดูแลกันอย่างเต็มที่ ให้ บีนี้หาย ในเร็วที่สุด
ตอนนี้มาทำอะไรครับ
ตอนนี้ก็มาทำสวนอยู่บ้าน ทำสวนปลูกผักปลูกผลไม้พอได้ห้าได้สิบ พอได้ซื้อกับข้าว กินส่งลูกไปโรงเรียน
อืม มีอะไรแนะนำที่จะให้กำลังใจสำหรับ คน ที่สู้ชีวิตอยู่ตอนนี้ไหมครับ
เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกถึงความผิดหวัง อย่ามัวโทษตัวเอง และอย่าโทษคนอื่น นะคะ ให้กำลังใจตัวเอง สิ่งที่ ต้องทำคือ ทำอะไรก็ได้ ให้มันมีความสุข สำหรับเรา สำหรับครอบครัว ทำให้ดีที่สุด แต่ปัญหามันใหญ่ เกินกว่าที่จะแก้ไขคนเดียวได้ นะคะ เพราะว่า ถ้า ถ้าเรา มีตัวคนเดียว คิดได้คนเดียว เราจะมี ปัญหาต่อๆไปคืออาจจะเป็นโรคซึมเศร้า แต่ถ้า มีคน อยู่ข้างๆเรา ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ พี่น้อง ลูก หรือแฟน อันนั้นคือ เป็นส่วนหนึ่งที่ เติมเต็ม เติม เติมเต็ม ใน ในชีวิตเราค่ะ ให้ ให้เรามีกำลังใจ ที่จะ ต่อสู้ปัญหา อุปสรรค ที่เกิดขึ้นได้ แค่นี้ก็ ถือว่าหนักค่ะ แต่ แต่ทำใจได้ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ ค่ะ ธันวานี้นะคะ เป็น ปีที่สองแล้ว ที่ผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ มันเป็นบทเรียนที่ ยิ่งใหญ่ แล้วก็ สูงสุดมาก กับ กับคนคนหนึ่งที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าใครจะเกิดขึ้นแบบนี้หรือไม่ แต่มันก็ เป็นบทเรียน ที่ทำให้เราหนึ่งคือ ดำรงชีวิตด้วยการไม่ประมาท สอง ใช้สติ ในการดำรงชีวิต ให้มันรอบคอบ ให้มากที่สุด ทำอะไรก็ได้ ให้ ให้รู้สึกตัวเอง ให้รู้ตน ถึงแม้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ช่างมันค่ะ แต่มันก็ผ่านไป แต่มันเป็นบทเรียนที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็สำคัญที่สุด ทำให้เรา ทำให้เราไม่สามารถที่จะ
เข้มแข็ง
กลับไปแก้ไข สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ อยากให้ทุกคน ดำรงไว้ซึ่ง ความไม่ประมาท มีสติให้มันรอบคอบ อย่าทำในสิ่งที่ตัวเอง อยากทำ พึง พึงในแง่ของสัจธรรมค่ะ แล้ว บางครั้ง เราอาจจะ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ
เอาขาก็มีก่อน
เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกผิดหวัง เราก็อย่า มาโทษ มัวมาโทษแต่ตัวเองเราต้อง ทำเพื่อคนที่เรารัก คนที่อยู่ด้วยกับเรา ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วปัญหาที่ใหญ่เกินกว่าที่เราจะแก้ไขคนเดียวได้นั้น จงมั่นใจว่า ไม่มีใครทำได้ดีกว่าเรา เราก็อย่าไปคิดทำลาย มันลงในความคิดของเราเอง คนที่ต้องเผชิญกับปัญหาเช่นเดียวกับเรา เราไม่ใช่คนคนเดียวในโลก นี้ ที่พบเจอความผิดพลาดและปัญหาที่เกิดขึ้น ทุกคนอาจจะเจอ มากกว่าเราบางคนอาจจะเจอมากกว่าเราบางคนอาจจะเจอน้อยกว่าเรา ทุกคนก็ต้องเจออยู่แล้ว หากเราพองพูดคุยกันดูบ้าง เราก็อาจรู้สึกว่าปัญหาของ เราเป็นเรื่องที่เล็กน้อย ไปเลยก็ได้ เราควรขอบคุณปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นเพราะปัญหา ที่ก็จะทำให้เรารู้ว่าความผิดพลาดของเราเกิดเพราะเหตุใด แล้วเราก็ควรแก้ไข ในสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งไหนที่ควรทำ สิ่งไหนที่ไม่ควรทำ แล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างความสุขให้กับครอบครัว ให้กำลังใจคนที่เกิดขึ้นไปแล้วที่ไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ บีก็เป็นคนที่เข้มแข็งมาก ยังไงผมก็จะดูแลตลอดไป พยายามจะให้บีหายในเร็ววัน และขอให้ทุกคนมีกำลังใจสู้ต่อไป ปัญหาที่เราเจอมันไม่ได้มากมาย ถึงขั้นคิดท้อแท้แต่อย่างใด ขอแค่เราลุกขึ้นมาสู้กับมัน แล้วเราจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงอ่ะ ถึงจะไม่สมประกอบทุกอย่าง แต่ความสุขที่แท้จริง คือการที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในครอบครัว การให้กำลังใจกันจะร้องไห้ทำไม
ยังไงก็ผ่านมาแล้วนะเราก็สู้กันต่อ